ค่ะเนาะวันที่อ่าสิบสองนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะก็มาเก็บอ่า มะขามอ่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะนะคะ เนาะ แดงก็ไม่มีอะไรเด้อค่ะเดี๋ยวหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปกันนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวหนูแดงก็ต้มอ่าให้ต้มยำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอ่าพฤหัสนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันพฤหัสนะคะเนาะ นะคะหนูแดงก็เลยออกมานะคะเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ยอดมะขามอ่อนก็เยอะนะคะนี่ค่ะ เยอะมากๆค่ะยอดมะขามอ่อน เนี่ยค่ะเนาะ ยอดอ่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะอ่าขาหมูก็ได้เลยค่ะเด้อนะคะต้มยำใส่ ขาหมูแล้วก็ต้มยำใส่ได้หลายอย่างค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้วแต่เราจะเอาไปใส่ต้มยำอะไรนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเก็บเลยค่ะยอดมะขามอ่อน ค่ะ นี่ก็ยอดนะคะเนาะยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะยอดอ่อนๆแบบเอาไปใส่ต้มยำได้เลยค่ะเด้อเนี่ยค่ะเนาะต้มยำนะคะเนาะ ค่ะหนูแดงก็จะพามาเก็บยอดมะขามอ่อนยอดมะขามอ่อนก็เยอะนะคะนี่ค่ะ เยอะมากๆค่ะยอดมะขามอ่อน เนี่ยค่ะเนาะ ยอดอ่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะ ค่ะ เก็บไปต้มยำนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน ค่ะ เอาไปต้มยำ เก็บไปต้มยำใส่ อ่า ยอดมะขามอ่อนก็เยอะนะคะนี่ค่ะ เยอะมากๆค่ะยอดมะขามอ่อน เนี่ยค่ะเนาะ ยอดอ่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะ อยากกินต้มยำนะคะเราใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะยอดอ่อนๆแบบเอาไปใส่ต้มยำได้เลยค่ะเด้อเนี่ยค่ะเนาะต้มยำนะคะเนาะ ค่ะหนูแดงก็จะพามาเก็บยอดมะขามอ่อนอ่าต้มยำนะคะเนาะนะคะต้มยำใส่ยอดมะขามนะคะเนาะนะคะ ค่ะก็ ยอดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะยอดแดงก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะนะคะมะขามอ่อนนะคะยอดมัน ค่ะแดงก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะนะคะมะขามอ่อนนะคะยอดมัน หนูแดงก็จะพามาเก็บเลยค่ะยอดมะขามอ่อน ค่ะ นี่ก็ยอดนะคะเนาะยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะบนเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ นะคะเนาะวันที่อ่าสิบสองนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะก็มาเก็บอ่า มะขามอ่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะนะคะ อยากกินต้มยำนะคะเราใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนูแดงก็จะพามาเก็บยอดมะขามอ่อนนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ยอดมะขามอ่อนนะคะหนูแดงจะเอาไปค่ะ สดน้ำแบบชุ่มคอชุ่มคอค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ นะคะยอดเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม ต้มยำใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ อยากกินต้มยำนะคะเนาะใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน ต้มยำใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะค่ะ สดน้ำแบบชุ่มคอชุ่มคอค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ นะคะยอดเยอะมากๆเลยค่ะ นะคะ นะคะเนาะวันที่อ่าสิบสองนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะก็มาเก็บอ่า มะขามอ่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะนะคะ เก็บไปต้มยำใส่ อ่า เก็บไปต้มยำใส่ อ่า ค่ะ นะคะบนเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ ค่ะ แดงก็ไม่มีอะไรเด้อค่ะเดี๋ยวหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปกันนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวหนูแดงก็ต้มอ่าให้ต้มยำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ หนูแดงก็จะพามาเก็บเลยค่ะยอดมะขามอ่อน ค่ะ นี่ก็ยอดนะคะเนาะยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะหนูแดงก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูกันจ้านะคะเนาะนะคะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสยอดมะขามอ่อนก็เยอะนะคะดูค่ะ เยอะมากๆค่ะยอดมะขามอ่อน เนี่ยค่ะเนาะ ยอดอ่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะต้มยำใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะอ่าขาหมูก็ได้เลยค่ะเด้อนะคะต้มยำใส่ ขาหมูแล้วก็ต้มยำใส่ได้หลายอย่างค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้วแต่เราจะเอาไปใส่ต้มยำอะไรนะคะเนาะนะคะ นะคะเนาะวันที่อ่าสิบสองนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะก็มาเก็บอ่า มะขามอ่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะนะคะ เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม อยากกินต้มยำนะคะเนาะใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน นะคะ สดน้ำแบบชุ่มคอชุ่มคอค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ นะคะยอดเยอะมากๆเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอ่าพฤหัสนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันพฤหัสนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เลยออกมานะคะเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะเนาะเนี่ยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอ่าพฤหัสนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันพฤหัสนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เลยออกมานะคะเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ค่ะหนูแดงก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูกันจ้านะคะเนาะนะคะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัส ค่ะหนูแดงก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูกันจ้านะคะเนาะนะคะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเก็บไปต้มยำใส่ อ่า อยากกินต้มยำนะคะเนาะใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน นะคะ เก็บไปต้มยำนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน ค่ะ เอาไปต้มยำ นะคะ แดงก็ไม่มีอะไรเด้อค่ะเด้อหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวหนูแดงก็ต้มอ่าให้ต้มยำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะ ค่ะ เก็บไปต้มยำนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน ค่ะ เอาไปต้มยำ ค่ะ เก็บไปต้มยำนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน ค่ะ เอาไปต้มยำ ต้มยำใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม นะคะเนาะวันที่อ่าสิบสองนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคนนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะก็มาเก็บอ่า มะขามอ่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะนะคะ นะคะ สดน้ำแบบชุ่มคอชุ่มคอค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ นะคะยอดเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะบนเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ ข้างบนนะคะเนี่ยค่ะยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนยอดมะขามอ่อน นะคะ นะคะ เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม กันจ้านะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน มะขามอ่อนนี่ก็ใส่ต้มยำก็อร่อยนะคะเนาะ เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่ ยอดมะขาม ค่ะ นะคะบนเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ ค่ะ เก็บไปต้มยำนะคะเนาะเพื่อนๆทุกคน ค่ะ เอาไปต้มยำ ข้างบนนะคะเนี่ยค่ะยอดเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนยอดมะขามอ่อน เนี่ยค่ะ นะคะยอดมะขามอ่อนก็เยอะนะคะนี่ค่ะ เยอะมากๆค่ะยอดมะขามอ่อน เนี่ยค่ะเนาะ ยอดอ่อนๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะ เก็บติดกันนะคะเด้อนะคะเนาะ วันนี้จะต้มนะคะเนาะต้มใส่